ทุกวันเราตื่นมาพร้อมความหวัง หวังถึงชีวิตที่ดี อนาคตที่มั่นคง จะดีแค่ไหน ถ้าความหวังเล็กๆของเราจะสร้างความสุขและกลายเป็นเงินออมได้ในเวลาเดียวกัน กอช ชวนลุ้นแบบได้ออมกับสลากกอช สลากขูดดิจิทัลนวัตกรรมใหม่ ได้ลุ้นเงินไม่หายกลายเป็นเงินออม สลากใบละ 50 บาท ซื้อได้ไม่เกินเดือนละ 60 ใบ ลุ้นได้ทุกวันศุกร์งวดต่องวด รางวัลที่ 1 สูงสุด 1 ล้านบาทถึง 5 รางวัล ถูกรางวัล รับเงินผ่านพร้อมเพย์ทันที ไม่ว่าจะถูกรางวัลหรือไม่ เงินที่ซื้อสลากทุกบาทจะถูกเก็บไว้ในบัญชีออมของคุณ พร้อมรับผลตอบแทนเพิ่มขึ้นทุกปี ได้รับเงินก้อนคืนเมื่ออายุครบ 60 ปี และพิเศษสำหรับผู้มีอายุมากกว่า 60 ปี ซื้อสลากกอช จะได้รับเงินคืนทั้งหมดเมื่อออมครบ 5 ปี ซื้อได้ทุกคนทุกอาชีพ เพียงมีสัญชาติไทย อายุ 15 ปีขึ้นไป ไม่ต้องเป็นสมาชิกกอช ก็ซื้อได้ง่ายๆ ผ่านแอปกอช ลุ้นได้ทุกคนทุกอาชีพ เงินไม่หายกลายเป็นเงินออม เพื่ออนาคตที่มั่นคง สลากกอช ทุกการซื้อคือการออม
คนที่มีความฝันก็ต้องการทุกนาทีที่มีค่า ที่โรงพยาบาลเฉพาะทาง S ใส่ใจ ทุ่มเท พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ผมจึงได้กลับไปใช้เวลาที่มีคุณค่า โรงพยาบาล S เฉพาะทางด้านกระดูกสันหลังและข้อ 02 034 0808
นี่คือ costume ใหม่ของฆาตกรวันนี้ บุหรี่ไฟฟ้า ไม่ว่าจะสวมชุดไหนก็ร้ายจัด ไม่ตายหรอกวันนี้ แต่ผิวอาจพังยับเยิน จะยอมปะ?